กับพรีเซนเตอร์คนนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับพรีเซนเตอร์คนนี้นะคะหมอถาก็รู้สึกภูมิใจมากๆเพราะว่าน้องมิ้นเนี่ย สวยมากๆนะคะแล้วก็น่ารักสดชื่นนะคะเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีแล้วก็มากความสามารถด้วยนะคะก็เหมาะสมสำหรับ Romrawin Clinic ค่ะ present ความเป็น Romrawin ได้ดีมากๆค่ะ
ของพี่จอยนะคะ
ค่ะเช่นกันค่ะน้องมิ้นเป็น น้องที่มีความสามารถนะคะแล้วก็สวยนะคะเป็นเด็ก New Gen นะคะ
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าจะเป็นตัวแทนให้กับ Romrawin ได้เหมาะสมมากค่ะ
ค่ะปีนี้ทิศทางของ Romrawin จะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ การก้าวเข้าสู่ปีที่
ค่ะตอนนี้ก็
22
Romrawin นะคะก้าวสู่ปีที่ 22 แล้วนะคะ แนวทางนะคะจะเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะในปีนี้นะคะซึ่งมันจะเน้นถึงงานผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือตัวยานะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมหลายๆอย่างทำให้ทุกคนประทับใจในผลลัพธ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง Romrawin เองมีการให้บริการทุกอย่างเลยค่ะ
นะคุณหมอริวค่ะ กับ
การครองใจลูกค้า
คิดว่าอะไรเป็นการชนะใจลูกค้าของ Romrawin
จริงๆแล้วผมว่าทุกๆอย่างมันเริ่มจริงๆลูกค้าจะรู้จักเราในเรื่องของนวัตกรรมเป็นหลักนะครับนวัตกรรมว่าเราเป็นผู้ที่มีนวัตกรรมล้ำสมัยอยู่เสมอแต่อย่างไรก็ตาม method ของเราที่เราดำเนินมาผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการครองใจลูกค้าคือในหนึ่งในเรื่องของความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับเป็นหลักเลยและอันที่สองคือมันมาในเรื่องของประสิทธิภาพและผลลัพธ์นะครับแล้วสุดท้ายก็นวัตกรรมมาเป็นตัวนำ
ค่ะพี่หมอออยล่ะคะยังไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องมิ้นเพราะว่าตะกี้นี้ยืนลุ้นกับน้องมิ้นสวยแบบทุกมุมทุกมิติทั้งหน้าทั้งหุ่นเลยค่ะบอกเลยว่าภูมิใจที่สุดที่ได้เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่นะคะที่เข้ามาเป็นตัวแทนของ Romrawin Clinic ได้เห็นถึงเรียกว่าความสวยในแบบที่เป็นน้องมิ้นเองนะคะทุกคนสามารถที่จะสวยได้ในแบบที่เป็นตัวของเราเองมั่นใจมากยิ่งขึ้นในทุกๆมุมนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ยังไงก็คือสามารถที่จะเริ่มเข้ามาดูแลตัวเองได้ปรึกษาแพทย์ Romrawin
น้องมิ้นล่ะจ๊ะ
น้องมิ้นล่ะคะวันนี้พรีเซนเตอร์เปิดตัวเลย
ค่ะก็ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Romrawin ซึ่งมินก็ได้บอกทุกคนไปแล้วว่าจริงๆเคยใช้งานของที่นี่ค่ะเรารู้สึกว่าแบบผลลัพธ์ดีแล้วเราก็เชื่อมั่นในคุณภาพแล้วก็ความเชี่ยวชาญของแบรนด์นี้ด้วยก็เลยเลือกที่จะมาร่วมงานแล้วก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ
ค่ะคุณหมอขาพรีเซนเตอร์สวยขนาดนี้หลังจากนี้วางกลยุทธ์การตลาดยังไงบ้างคะ
สำหรับปีนี้นะคะพรีเซนเตอร์ที่สวยความสามารถของคุณหมอนวัตกรรมที่ดีๆอัปเดตทันสมัยที่สุดในตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมสำหรับทุกๆอย่างสำหรับทุกคนคือ Romrawin Clinic เนี่ยมีความตั้งใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกๆท่านนะคะด้วยความมุ่งมั่นของคุณหมอและทีมงานทุกๆท่านเลยค่ะ
อ่ะฝากเลยได้ไหมคะฝาก Romrawin Clinic ให้กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ขอฝาก Romrawin Clinic ไว้ในอ้อมใจของทุกท่านนะคะ
โอเคค่ะขออนุญาต insert กับภาพนิ่งหน่อยนะคะ
ค่ะ